Inga alkohol.
ใช่เลยป้า
สวัสดีค่ะ แม่ขวัญจ้า มากินตำบักหุ่งค่ะ
Inga alkohol.
อากาศดีค่ะมื้อนี้นั่งข้างนอกฝรั่งอยากมีหมู่
Falang.
ฝรั่ง
พี่หมูหวานเอาน้ำปลามาด้วยนะลูก
เออ
Kapp.
เนี่ยสวัสดีครับ
Så vill du kapp, ja. Ja, så är det.
อ๋อ ครับครับ
ดูสิเนาะ
อืม
เออใจเป็นตำถาดครับ
เออ
แต่ว่าบ่มีของ
ที่นี่ก็วางผัก
โอ้ยลืม แกงส้ม
บอพากันมาจาก
หมูหวานแกงส้มมาด้วยนะลูก
แกงส้มไม่ต้องกินหรอกเอาไว้ให้ป้ามัดห่อกลับบ้าน
อ๋อ นี่ผักค่ะผักกาดหลังบ้านนี่ค่ะ
Är det härifrån?
อ๋อ
ยอเนี่ย
ลินละหน่อยซ้อหุ่นหุ่นสมอูล่ะอูล่ะอ๋อ
Alltså.
<laughs>
Hon var i Thailand när jag började med den här.
อ่าฮะอะไรลูก แกงส้ม แกงส้ม
มาเลยมาเลย
มันมี ตู้
Nu är jag.
บ้านผักเนาะมันก็เลยขึ้นไว
นี่มีตู้อบ
Ja, Moa.
ถึงจะสวยลูก
เนี่ยครับตำถาดเข้าไปตะแซบตะแซบ
มันร้อน ต้องเหมือนป้ามัดนะถึงจะสวย
มันร้อน ป้ามัดอย่างป้ามัดหาเสื้อยากมาก
อ้าว ไม่
จะไปด้วยกันไหมเนี่ย
เขาบอก เออ
พรุ่งนี้จะไปไหม
ไปไหน
เออไป
ว่า
ไปซื้อเสื้อ
เที่ยววอลบู
ว่าซอทินทินเม็ดหุ่นสบอดอาจหิต
มาค่ะกินตำบักหุ่งมันเนี่ย
กินแล้วว่าสั่นไม่ได้กด
อืม อืม
กินจนเบิดแล้วไม่ได้กด
เออ
จังหวะ
ต้องกินมือถึงจะอร่อย
มึงปลาร้าติดมือทั้งคืนเลย
หอมแซ่บ
เมื่อวานกินอีกกินที่ลูก กินอย่างป้าเนี่ย
อ้าว มันแปลกอีหลีเด้
มันอิ่ม
อืม
อืม
มันกินเยอะมากเลยนะวันนี้
อืม
Smakar bra.
อืม
อืม
อืมเสียงกินกรอบ
อืมมันสดนะ
มาชิมเหมือนฝรั่ง
Jag får en morot.
ๆแว่นจ้ะ
โอ้
เมีย
มึงอยากร้องนะอีหมี่
บ่ฮู้ว่าอินเตแอตตาเดนหรือโฟแอตตาเดน
Mm. Som en ko.
แอตเฮียล่ะ
Det går att äta det där.
อืม
อืมบ่เผ็ดบ่เผ็ดลูก
ยัง
มันอิ่มละปกติเห็นตำส้มมันกินแล้ว
อืม
มันกินข้าวเยอะวันเนี้ยไก่มันกินตั้งหลายชิ้นไปเอามาอีกน่ะ
ไก่มันอร่อยอ่ะ ยิ่งถ้า
กลับบ้าน
Du, inte för att vara den, men snart kommer det nog regn.
นะ
Jo, titta ditåt då.
ฝรั่งมันเป็นนักพยากรณ์เมื่อทุกคนเลย
Ser ut att han klippa här.
ว่าอย่าง
อีเดี๋ยวฝนจะตก
Men
แก้ว
vad var skolavslutningen? Var det i skolan eller var det i kyrkan?
แก้วน้ำหนูอยู่ไหนลูก
แก้ว
Kyrkan är stängd,
แค่สุด
โอ้แก้วอยู่ข้างหลังนี่
skolan. Matsalen.
แก้วใหญ่แก้วน้อย
อืมเย็ดเย็ดยอเออเย็ดเย็ดว่าซั่น
น้ำแดง
มันคิมพอพอเชียกอะ
Björksätra kyrka.
นะอ่า
Stora?
อืม
อีสตอนอืม
Jaha. Där var väl Tjo också va?
สตู
ยังจะเอาปลาร้าติดมือ
Jag tycker jag såg band där på bilder som Tjo la ut.
เออใช่ ไหม
นะ
นะ
อ่า
Vad var det då?
แม่ขอน้ำแข็งมั่งดิเอาแต่นี้
ดมแอร์เอ็ม
Årsunda?
โอชุนจ้ะ
Ser det så likt? Ja, kanske ser likadant ut. Ja.
Jaså, stora kyrkan.
อืม
อันนี้มันซื้ออหย่างของเนี่ยแก
ลงไปเนี่ย
อิหยัง
แถวโซนนี่
ที่บ้านน้องคิมเนี่ย
อ่าสตูกอตัน
เผ็ดไหมพี่มัด
เออ
สตูกอตังตู
อะไร อ๋อ
Storgatan, ja.
ชิลิกาอ่า
สตูกอตัน
Storgatan, Åsgatan, Stor...
น้ำยาขนมจีนก็ มีนะ
Ja,
อืม
precis.
อืม
กินอันนี้เหรอหนูพอไปกินซูชิมาแล้วมัน
อืม
ช่วงเนี่ย
แม่จะไปไหน
ไปไหนอ่ะ
พรุ่งเนี้ย
ไม่ได้ไปไหน
<laughs> เพราะว่ามันนั่นนี่ว่าป้าบ่ให้ไปนำเด้ประมาณหาเสียยากบ่ให้ไปนำเด้มันก็เลยถามว่าแม่จะไปไหนพรุ่งนี้ว่าซั่นว่า เมื่อวานพาแม่อยู่บ้านจักมื้อแหน่ล่ะแม่เมื่อยเมื่อย
Moa, ska jag äta upp?
เช้ามามันถามแล้วจะมีใครมาไหม
เหรอ
อืม
อ้าว
มันหาหมู่
หาหมู่ตลอดไป
Här får lite till här.
อุ๊ยอุ๊ย
อ้าว
Ungefär sådär som Moa har.
วิกเกม สมวนฮะ
เอาผักกับขนมจีนมาเลยเกี้ย
ใส่หลายๆหนู
Mm.
อืม
ตอนบักพริกใส่น้ำ
อืมเอาใส่หลายๆมันอยากกิน
Är det smörgås? Moa? Moa?
โอ้พ่อป๋าเรียก
Moa?
อืม หมูหวาน
Moa?
โอ้ย Älskling inte prata med henne.
Vadå, är hon ledsen? Titta Moa!
อืมบ่พอกิน
โอ้ย
เฮ้ย
Mitt i maten.
Ja.
Eller fika kanske man ska säga.
ป้า
อืม
เอฟเตซูชิ
Tjena!
Så blir det
อ๋อ
Vilken tjusig
papaya.
kepa du har. Jag ser ingenting nu.
เฮ้ยบวกไหม
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ่เฮ็ดซ้ำ
Jaha, kommer från jobbet?
Jag saknar lite.
มามาเล่นกับพี่หมูหวานเร็วให้ป๊าป๊ากลับบ้าน
Du
Inte äta mat.
อืม
ฮะ
var i
ฮะ
Hofors eller? Visst var det där
Sandra.
Sandvik? Ja, du hade varit i Hofors så kanske det var. Mm.
คือว่าสิเปลี่ยนหม้อง
เจอกันยี่สิบเก้า
อ่า ยี่สิบเก้า
อืม
Ja, det var bra tips och bra takläggning.
Taklägga, vad tänker du?
อร่อยปะ
Tegel? Allt?
อร่อยเนาะ
Mm.
Jag har styrt både Rustabo och Svedala men typ.
เขามากินหลังจากอันกินซูชิแล้ว
Ja.
ยังว่า
Ja, jag fyra boar eller.
ก็เลยไม่ได้เตรียมของ
Ja.
หนูจะ เอา
Ja, det här är väl
เอาแก้ว
อะไรเอาน้ำเหรอ
น้ำอยู่ไหน
ytterligare det här längre bort då, som är Granö.
นั่นไงแก้วน้ำหมูหวาน
Jaha.
Det är den här Järneragen där.
เอาแก้วน้ำให้ป้าเก๋
ขอน้ำเปล่า
Som vet det har ner till dem.
น้ำเปล่าอยู่หลังป้า
น้ำปลาอยู่ อยู่นู่นมี
Ja.
Någon som heter någonting med Arne någonting.
โนโน
Arne?
เออขนมจีนอย่างเงี้ยคือจึงแซ่บโอ้ยอันนั้นอะไรเนี่ย
Arne Dalen. Arne Dalen. Jag har sett det står på någon
อัน
แม่
mur.
ไหนแม่อันไหน
นั้น
Ja.
ขนมจีนอันนั้น
ก็ที่กิน
นั่นขนมจีนอันนี้อร่อย
อันนี้อร่อยขนมจีนอันนี้อร่อย
Ja, jag vet inte.
ไอ้เป็นหน่อยมันน้อยไง
หมูหวานกิน ยังว่าไม่อร่อย
Jag tror våran firma kan nog inte sänka sig liksom till deras
เลยอ่ะ
มันใหญ่ไปเห รอ
nivå på.
มัน เหมือน
Det är lite löst folk på den firman.
ขนมจีนแป้งมันอ่ะ
อืมอืม
I alla fall de här som är längre här borta.
อ๋อ
Jaha, ja, men på de här firmorna där får det våran det.
แต่ ตอนนี้ที่เมืองไทยก็เยอะนะ
Det här, det är,
เนาะ
ขนมจีนแป้งมันอ่ะ
ja det är riktigt bra. Ja, ja.
ทำไมวะ
มันคืออะไร
เออแล้วมันก็
De är
เขาเอาแป้ง
ไม่อร่อย
anställda av där
มันมาทำขนมจีน
อ๋อ มันมันหมัก
samma folk som kommer hela tiden.
แป้งยากก็เปล่า
เมืองไทยเยอะมากเลยพี่
Ja.
เก๋
Då kan de ju sin sak då.
อืม
มันบ่ได้เอาแป้งอันเขานวดเฮ็ดน่ะ
อืมบ่ได้มักข้าวอืม
อืมอืม
อ๋อ
บ่ได้มักข้าวเหนียวคือแต่บ้านเฮาแต่กี้
Ja, de kan det där. Har du, vad har de sagt för priser då?
อืม
Eh, Svedala sa
หมู่บ้านข้างๆน่ะเฮ็ดขนมจีนขายทั้งหมู่บ้าน
hundratjugofem mil.
Ja.
อือฮึ
เวลากลับไปไปกิน
Med allting styrt
สดๆกินกับ
อืม
över hela skiten.
กินกับน้ำปลาก็แซ่บ
ข้าวปุ้นมาแกะ
Sen eh, Husta var
ตอนเป็นเด็กเนาะจำได้ว่า
แล้วยัง
hundratrettiofem.
เสาร์อาทิตย์ไปซื้ออะซื้อข้าวปุ้นที่ว่ามัน
ข้าวปุ้น ผักมาลง
Det var grannen då.
เป็นเศษเขา น่ะ
อืม
บีบใหม่ๆ
โล
เออ
ร้อนๆน่ะ
ไม่ไม่
เออ
ฮ้อนฮ้อน
Men han gav nog typ
อันที่บีบใหม่ๆอ่ะ
หอมหอม
ตอนนั้นมันโลละเจ็ดบาทใช่ไหม
hundratjugo han då.
อืม
Och du har väl så här du har brutit?
มันเป็นเศษนะพี่เก๋
อืม
เศษข้าวปุ้นที่มันไม่เป็นเนี่ย
Eller? Eller har du rakt av?
เออก็เสร็จเสร็จ
โลละสามบาทไง
Laget.
อืม
ปั่นจักรยานไปซื้อ
ไม่ พี่จะซื้ออัน
Men du har inte den där knäcken liksom?
เศษๆมันแล้วทีนี้มันที่มันมัน ต้มใหม่ๆอ่ะ
Ja, då är det ju lite lättare att byta då.
เออนั่นแหละไปซื้อที่บ้านเขาเลยซื้อที่โรงงานเขา
เออก็นั่นแหละ
เออที่เขาบีบใหม่ๆ
เลยเออ
Det har ett
อ่ะต้มใหม่ๆ
ใช่โลละ
เสร็จ
problem med det att om man satt
สามบาท
นั่นแหละมันอร่อยไง
mycket tegel efteråt så
อืม
มัน
takfoten har ju krympt.
บ่ต้องจับจีบจับหยังนะ
Jaha, ja.
มันสด
Fundera på
อืม
มันแซ่บ
om man ska, ja, den är lika
อืม
นั่นน่ะ หมู่บ้านนั่นเฮ็ดทั้งหมู่บ้านเลย
liten som den där.
Ja, visst.
อืม
บีบขนมเส้น ขายแหมป้า
Fundera, jag vet inte om det gör någonting eller om
เออ
แล้วกินน่ะกินแซ่
man ska,
บแซ่บเวลา
om man ändå håller på att man ska förlänga.
กินกับน้ำยาร้อนร้อนหรืออิหยังจั่งซี้น่ะ
อืม
มันสด เนาะ
Jag vet inte vad man rekommenderar riktigt.
มันบ่ได้ ค้าง
ก็เคียงขนตา
För utseende skull så blir det ju finare. Det blir det. Jag vet fan om det gör så mycket skillnad.
ไอ อ้อมถามว่าจะเอาเลเว ลไหนพรุ่งนี้
Det blir inte så mycket finare.
Ja, någon säger att om det regnar rakt upp ifrån så skyddar det planeten, men vad fan ofta regnar det så?
ก็จะบอกว่าเอาเลเวลที่มัน หนากว่านี้
Ja, visst.
โทรไปหาไอ้อ้อมอ้อม จัดเต็ม
Det här tycker jag alltid regnar åt det här
อืม
จัดเต็มมาเด้อว่าซั่นเด้
hållet. Alltid den där fasaden som utsatt.
อืมมาสู่พี่เก๋ด้วย
เดี๋ยวแต่งหน้าให้ไหม
Jag påminner om det där
ว่างว่าง แม่แม่ม่านว่างแต่งหน้าให้
året tjugohundratretton eller vad det var.
Okej. Ja.
Den var ju för lite längre åt
ใครไปต่อพี่น้องไปต่อมาก็สวยแต่ยาวเกินไป
ของอัน
Jag har legat där sedan trettioett så
สำหรับ กลางคืนอ่ะผู้หญิงทำงานกลางคืนได้เลย
Ja, så gammal.
jag ska göra någonting där.
เห็นฝรั่ง
ใครน้อง
Ja.
ฝรั่งเขาเขาต่อหมดเลยนะเดี๋ยวนี้ที่ ไปนั่งอบรมเด็กน้อย
Och jag är väl på
ใช่
วัยรุ่นวัยรุ่นมัน
gränsen över, känns det som.
ฝรั่งเขาตอบมาแต่ไหนแต่ไรแล้วพี่
ต่อแล้วก็มียาวๆกัน
ฝรั่ง
Det är helt i alla fall. Det får
ก็หมอหมอ
แต่ว่า
göra för varje år skiftar i alla fall.
ที่ตรวจ พี่น่ะเก๋
อืม
จะมีขนตาแล้วก็ เล็บมือ
Men det kan ju gå fort när det väl börjar.
อืม
De säger att
ที่ฝรั่งชอบทำ
att för att klara sig så
แค่นี้
อืม
länge det är för att de så pass
ตื่นเช้ามาน่ะอะอะไรไม่ทำนะ
väl utbyggd.
Ja,
ขนตาอย่างเดียวถ้าบางคนไม่ทำก็ปัดแต่มัส
แม่ฝรั่ง
คาร่าอย่างเดียว
Man tycker lite kanske skorstenen det ser ju lite ut som
ใช่ปั่นมัสคาร่า ใช่ฝรั่ง
แม่น
ขนตากับเล็บมือที่
din där.
mm.
ทำ
Och
แม่น
บางคนก็ไม่ทำเล็บ
fåglarna har ju varit där och petat bort cement.
มือปัดแต่ขนตามาอย่างเดียว
Jaha.
อืม
ฝรั่งบ้านนี่แต่งหน้าซ้ำนั่น
Jag vet inte om man
อืม
อืม
ska
แม่น
ปัดขนตา
แต่เฮ็ดงานเฮ็ด
แม่นแม่น
อย่างเดียว
หยังคือกัน
น้องสะใภ้คือกัน
mura
อืม
แม่นแม่น
เอ้ย
sig eller något
แม่นปัดมาสคารา
แม่น ไปปัดมัสคาร่า
เอาบอลน้ำ
น้ำปลาไหนลูก
Ja.
เอาแก้วมา
อะไร น้ำปลา
น้ำปลา
Använder du den? Eller är det bara luftning?
ลูกใหญ่มา
เผ็ดบานนี่
Det är fjärrvärme det.
Ja.
ไม่เผ็ดเพราะป้ากินอันนี้
อืม
Ja.
เฮ็ดแล้วเนี่ย
กินไม่ได้เลยเผ็ดมาก
Det är plåten.
Ja, det går väl det, ja.
หอมหอม
Jag tog bort min nu, vad heter det, pellet.
โอ้ย
Det ser hur det blir nu då. Den har väl
อะไร
skyddaren där skorsten i tio år i alla fall.
กิน สะระแหน่ด้วยเหรอเผ็ด
Mm.
บ่
คือบ่กินยอดครับทั้งนั้น
คือว่ากันลายแต่เมื่อนี่
กิน
เนาะ
เอาเลย
ไม่ได้ทิ้งนะ
เทน้ำให้หน่อยเออบอกกัน
คือว่ากันลายแต่เมื่อนี่
ฮะ
Lite många får ju
คือว่าลายแท้
ว่ากันเรื่องนี้เลย
เอาน้ำแดงไหม
Det är för starkt för dig.
อืมไม่เอาน้ำ แดง มันหวาน
på vatten om det är inte starkt.
Nu kommer regnet.
ฮะ เรีย
จะเป็นไรกูอีหมีก็ได้
Jag tog mig en alkoholfri, jag känner mig lite påverkad.
คนที่ตกก็ เจ๊
Det var det var något fel på alkoholfri.
<laughs> Jag ska kan få lite till.
ไหน
เออ มันเป็นหยังค่อยกิน
อืม
วินสมอกอ่ะ
เกินเป็น
แหมติดได้เมียเนี่ยจะมองอ่ะ
Livesändning här.
ไทยฝรั่งกินเลยนะโอเค
หืม
แม่เดี๋ยวสิลูกค่อยมาหาแม่
เห็นบ่ล่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยมากๆ
โอ้ย
ค่ะ
ๆเอามันอยากอีกแล้วบัดเนี่ยตีนไม่หยาบเลยบัดเนี่ย
อันนั้นพ่อม่าน
ฮะ
ค่ะบ่แม่นนี่พ่อม่าน
Måste byta fönster.
พ่อมา
Ja.
บ่แม่นแม่มานเด้พ่อมาน
เนี่ยบ่ อันนั้นพ่อม่านนะบ่แม่นแม่ม่าน
Rätt var det viktigt.
หรือบ่แม่นมันสมปากติมันแพ้ท้อง
เนี่ยปกติเห็นแต่แม่ม่านมื้อนี้เห็นพ่อม่านแล้ว
ปกติมันบ่กินเด้
Ja.
Det är lite dyrare än alla andra, men det
มันเป็นเรากินสุด
kändes det rejäl fönster.
ตลานตัว
เคยเคยกินนี่ไหม
Ja.
หันไปทางพุ่นอีก
เล่นกับพี่หมูหวานไป
Det var det kostar
เขาเรียกว่าไอเนี่ยพี่มา
หันไปทางป้าอีก
Ja,
ก้อยขนมจีนอะ
jag inte ja, något gädda blir det ju något
ที่มันมีแต่น้ำ ปลาร้าต้มอะ
เออๆ ก้อยขนมจีน
jag vet inte vad de, de tillverkar grejer.
แล้วก็ใส่พริก เขาจะเอาพริก
พริกป่น
นู่นไปนอนกับพี่หมูหวาน
แห้งนะ
De är ju den där storleken som du har där på altan.
พริกแห้งเราไม่คั่ว ตำอะ อันเนี้ยไปกินที่บุรีรัมย์
Ja, ja.
Inte så här stor.
ปะ หุ่น
แล้วผักเขาจะมีให้เยอะมากแล้วให้เราลวกเอง
นี่ไงอยู่ในไปนอนกระโดดใส่พี่หมูหวานเลยไปนอนกับพี่กรณ์พี่หมูหวานเลยไป
ลวกเองจับเอาเลยว่าจะเอาผักอะไรลวกเองหั่นเอง
อ่า
อืมก้อยขนมจีนเหรอ
Det är så odugligt när man ska öppna måste man ta bort blomduken och gardinen.
แซ่บ แซ่บ แค่ ว่าขนมจีนบีบสดกับน้ำปลาร้าแค่นั้น เอง
Jaha, ja.
อืมบีบสดใช่ไหม
Ja, visst.
ใช่
Öppnar då öppnar ju allting utanför.
เอามา ข้าวหอม
Ja, visst.
ยำขนมจีนก็ไปกิน
ดูน้องหน่อยนะลูกนะ
Jo, och jag börjar väl jag och ja,
อยู่ บุรีรัมย์นั่นล่ะ
เขาเรียก
ta bort alla.
เรียกว่าอะไรวะก้อย ขนมจีนพ่อหมูหวานพาไปกินไง
Vad står nu då?
อ่า
Det är ut mot vägen och två
เฮ็ดเป็น
แบบทิชชู่
K C-fönster.
ขี้มูก
Ja, det var samma.
เผ็ดขี้มูกไหล
ลูก
Vad sa du?
เอาทิชชู่ให้ป้าหน่อยค่ะ
Det var samma
Ja, visst är det där någonstans. Ja, jag tror det.
Ja.
เผ็ดบัด
ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวมันก็จะไปอยู่
Man hade ju kunnat ringt Selins också, men det
Men ja.
มันกำลัง กระโดดมันไม่ได้กระโดดลงมาตั้งแต่
var inte någon. Jag ska inte hålla på och krångla med så mycket folk.
เดี๋ยวพี่หมูหวานมา
Nej, det är tråkigt att ta hem, men det kan ju vara bra att testa priset lite.
Ta ner dem aluminium.
เสื้อข้าวหอมตกตัวละยี่สิบห้า
Mm.
อ๋อก็
Men det är, det är in till
ถืออ่ะ
แพ็คละสี่สิบเก้ามีสองตัว
vanliga hus alltså. Ja, ja.
ซื้อใส่โอ้ย
อืม
ดีเดิล
ลีเดน
อืมมันเป็นของ อาทิตย์ก้อนๆมันเป็นเรือ
Ja, i alla fall när vi skjuta på så
เรือน่ะของเรือเรือ
hon vill ha.
อ๋อที่เขามาลดแล้ว
มันไม่ได้เลือก ไม่ใช่ยังไม่ลดราคาเต็ม
ไม่ได้ไปเลยเดี๋ยววันจันทร์หน้าจะไปแล้ว
Det var en som nu på jobbet som ska
อ้าวเหรอ
ไม่มันโต
แต่มัน
bygga nytt.
ไวไงเด็กน่ะ
ไม่มีให้เลือกมันมันไม่มีให้เรา
Han ger för en ganska stor villa.
เลือกไงเพราะว่ามันเป็นของอาทิตย์ก่อนๆไง
Det var
อ๋อๆบ่
มันเฮาบ่ได้ไป
trehundratusen för alla
มีไส้
เฮาบ่ได้เออเฮาบ่ได้ไป
fönster, hela kåken.
อาทิตย์นั่นน่ะ
Och då hade han ju kollat med och plast och grejer. Och det var halva priset om man skulle ta
อุ๊ย เก่งมาก
เดี๋ยวผ้าก็ดีเด้อหนู
plastfönster.
อืม
ไม่ได้ไปลีเดิล
Men
หนูว่า
นาน
แหน่ไม่มีได้ไงลูก
det känns lite sådär, en kåk ju.
มันเอาทิชชู่นี่มาให้
อืม
Och nu blir det något trä, de har tydligen tar de tvistfri.
ไม่ได้ไป ลีเดิลนาน มากแล้ว จะไปอยู่
Trä och sen lägger de trävridningen mot varandra och grejer.
โอ๊ยแกผิด เอ้ามันคือเป็นจั่งซี้
Ja.
ดึงบ่ถือเสียงมัน
Fan, sånt där fönster som vi hade inne skulle väga sjuttiofem kilo.
แกไม่ถูกอันนี้ พี่เก๋เอาถ้วย ผักมาตั้งนี่ดู
Jaha. Mm.
มันเปื้อนน้ำปลาร้าไม่ อยากจับ
Ja, ingenting om man bara slänger in det där.
Nej, det så du hör ju allting utanför.
Ja.
Du fan går ute på vägen så hör.
Mm.
อยากกินก้อยเลยโทรศัพท์พี่ เก๋
De är också från trettioett.
อยู่ไหน
Ja.
ไม่อ้าว
Man ser ju mellan fönstren, då har det ju färgen bara
เอาผัวก็ คืออยู่นี่ผู้ใดโทรสิว่า น่ะ
ลูกเต๋
försvunnit för solen har
มันถูกโทรมาติ
blekt bort.
จ้ะ
มันแม่นน้องโอ๊คไม่ได้ไปเลย
Ja, visst. Ja, då är det dags.
ต้องโทรหาพี่มัดล่ะ
ฟังเหรอคิดห้อยก้อยนะ
อืม
อยาก อยู่
Och nu också när jag klädde om den här sidan, tog bort de här papperlapparna och började undersöka lite.
หืม
Det var ju hål rakt in, var ju
ว่าถ้าว่าก้อยบักพริกบักพริกผงพริกขั่วเขาสิหอมกว่านะ
liksom utrymme som saknade virke och isolering. Så
อืม
jag har ju dragit kallt något fruktansvärt där.
น่าสิหอมกว่าพริกเอ่อแห้ง ตำเลยน่ะ
Det har ju varit sådana på hela kåken som
อืม
แม่นบ่หั่น
Ja, ja. Mm.
พริกขั่วมันสิหอมกว่า
อืม
หนู เอาพริก
Det är därför takåtar blir minskade, man sätter på reglar och
คั่วสั่งเอา พริกคั่วมาอยู่
อืม
så isolerar
แล้วหนูก็แช่เย็นไว้แบบพี่น้อยน่ะ
mura.
Ja, visst.
อืม
Men det är skönt med underhållsfritt i alla fall sådär.
แต่อันนี้แม่
Tegel.
ป้าเนาะเขาบอกว่าน้อยไปถึงกรุงเทพไอไปถึง
Själva panelen långt upp där det är förbi dåligt på.
นู่นแล้วเอาพริกอะใส่ ช่องแข็งไว้เลยนะลูกเนี่ยเออ
พริก อะไร
Jaha, ja, du har en brytning liksom i...
หนูจะทำอย่างนั้นอยู่ หนูเห็นเพื่อน ทำ
Ja, jag har ju som
อืม
พริกอะไร
han har där
พริกป่น
พริกป่นป้าเขา
svavelspetsen.
จะได้ไม่มีเชื้อรา
คั่วแล้วตำให้อะ
Ja, just det.
มันจะได้หอมๆเหมือนพี่น้อยน่ะ
อืม
Den sidan där solen ligger på, där är det ju inget vidare.
แบบพริกป่นบ้านนี้ก็ต้องแช่แข็ง
Nej.
ไว้
Inbillar jag mig alla. Det ser inte så ut när man tittar.
ยามซื้อมาหลาย
บ่แซ่บจ้อยพริกป่นบ้านนี้
ๆบ่แม่นอัน
ไม่ใช่หมายถึงว่าพริกป่นซื้อมาจากบ้าน
อันที่เราออกมา
Hoppa, hoppa
เรา
จากบ้าน
nu då.
อืม
มาจากบ้านก็ต้อง แช่
Det är bra.
Det är
แข็งไว้
ป้าอยากกินขนมจีนจังเลย
konstigt att jag ska hoppa nu när jag hoppar där på.
Elin, sluta slå folk.
ฮัลโหล ลูก
อัน
หยับมาก็มีผู้ว่าเด้อล่ะ
เป็นยังไงกันมั่ง
หอยสิเปิดหนีบไม่ดีเหรอ
Älskling, lite till.
แม่น
นั่นติดใจแล้ว
อ่า แล้วแล้วลูกกลับ ไหม
Jag känner mig nästan som en thai.
เออ
Ja, väldigt arg nu. <laughs>
แม่อยู่บ้านนั้นหน่อยแล้วหนูก็มาหาแม่เลย
เอาไปไม่ได้เหรอ
อืม
หึ
Var det vid regn så man hinner
โอเคนะครับ
เป็นหยัง
klippa gräs.
ไม่ต้องเสียใจนะลูกเดี๋ยวโตค่อยไป
Ja, jag fick klippa föräldrarna, sen de ju
เฉพาะ น้อง
อ่า
bockade och
โอ๊กเหรอ
sprang nyss över det.
เฉพาะพี่กิม
Ja.
น้องโอ๊คมันไม่ได้ซื้อตั๋วไง
อืม อืม
Det är ljusare bortåt igen.
เหรอหนูจะซื้ออะไรอ่ะ
ไม่ได้ซื้อตั๋วไปน้ำเขาบ่
อืมโอเคครับ
หรือว่าจังใด
ลูก
Har du någon semester då?
ครับ
Ja, förhoppningsvis så ska jag
วางติดหม้อ
โอ้โอ้มัน
lämna över
สิลูก
สิเหียมันสิเหีย
projekt en vecka till nio, så ska jag gå trycker sen.
ก็พี่คิมต้องโทรมาบอกว่าน้องไม่
Mm.
Har jag tänkt i alla fall, men det hinner jag.
ได้ไป
ไป
แม่นบ่
เพราะ
บ่ได้
อืมอายุบ่ถึงสิบสองเอ้ยอายุบ่ถึงอายุ
อะไรอ่ะ อ๋อ
Jag fick någon jävla
บ่ทันได้ไปได้
อื
förskola, men det är
มโอเค
เจ้าอายุเท่าไหร่
อ๋อ
papper på allting om du ska
อันเขาไปแต่มหนึ่งเหรอ
เพราะน้อง
jobba och så vidare.
อืม
Hennes schema ska de
มหนึ่งกับสิบสอง
อืม
Ja, ja.
ha det där.
มันต้องมีสิบสามสิบ สี่ ขึ้นเนี่ยมันบอกว่าอายุนกยังไม่ถึงไปไม่
För att de ska kunna
ยาโส
ได้
Ja.
กินนะลูก
อืม
แมน
มันข้าวปุ้นแม่มันหมดเหรอ
Mm.
ถือคือ
กิน
ต้มหลาย
เพราะมันบ่มีครูเนาะ
Ja, det är inte så lätt alla gånger heller. Man kan lär ju vänta
เออ
ไม่ใช่
ibland.
สิบสองมันยังเป็นเด็กน้อยอยู่
Skulle ha det här schemat, men jag har bara fått från tjugofem till
น้องบี เท่าใด
เขาสิบสามสิบสี่แล้วนะ
tjugosju. Eller tjugoåtta. Sen får vi resten sen så
Ja.
får ni vänta.
ก็พี่คิงก็โทรกลับมา อยู่
Hej vill du.
ถามพี่คิงให้ฮู้เรื่อง
อืม
ถามของน้องโอก็ฮู้เรื่อง
Titt, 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 titt.
โอ้แต่เดี๋ยวโตนลูกกูแท้
เออ
ไม่เสียใจนะครับ ลูกแม่ครับ
ไปบ่สิพาไป แต่เจ้าต้องไปนำ
นางบ่เสียใจนางบ่เสียใจบ่เป็นหยัง
Jag ska stoppa in den i spisen när jag kommer hit.
ไปใส่นี่
ถึงถามว่าลูกว่าเสียใจบ่น่ะ
ไปฟูดระบิด
มันบ่เสียใจฮัลโหลลูก
อืม
พี่เตรียม
Mm.
ครับ ครับ เออ แม่แม่ป้าถามแล้วอ่า
Titta, han har så här fina blommor han har.
อ๋
Ja.
ออืม
Mm, det är bara det.
อ๋อ เพราะว่าเขา book ที่ book อะไรเรียบร้อยแล้ว
อ๋อไม่มี
อ๋อไม่ใช่เกี่ยวกับอายุหรอก
อืม
เพราะฉะนั้นน้องบีก็ไปไม่ได้
อืม แล้วใครไม่ แม่แม่ ใคร ใครได้ไปมั่งอะลูก ไม่ไม่ไม่พี่คิมอ่ะมีบ้านเราอ่ะคนไทยอ่ะใครไปมั่ง
ป้าตักน้ำยาแล้ว กระบวยเดียวพอ
Jag kan komma på vad firman heter där, men jag vet inte.
อ่ะพี่บีก็ไปได้เห
Sen har, jag, har de börjat här idag, såg jag.
รอ
Också om det är samma firma. Det brukar ju bli sån här domino,
อ๋อเขาเริ่มสิบสามเก๋
dominoeffekt. Domino.
อ๋อ
อื ม ก็เลยไปได้
Jag visste båda skulle kunna börja inom fyra veckor om
ครับ ลูกครับครับป้า เข้าใจแล้ว อืม
andra de hade
แค่นี้นะครับ
september tid.
Ja, ja.
ครับ สนุกนะลูกเอาเที่ยวสนุกใส่ให้เบิร์ดเด้อเงินน่ะใส่ให้เบิร์ดเลย
บ่ได้ให้ไป
อื
เขาไม่ได้ให้
มคือบ่เอา
Ja, det,
มันบ่เอาให้มันร้อยหนึ่งบ่เอา
คือบ่เอากะน้องคือบ่เอากะน้อง
Fönster över.
ja, visst. Bästa kanske om man kombinerar
ไม่มีสักบาทเลยว่าซั่นโอ้ยปราบลูกกู
bättre ställning då, men då
บ่มีอีหลี เตี่ย
บ่มี อีหลีมันบ่มีอีหลี
kanske jag måste in med fönstren och byta.
Fönstren sätter de upp
พี่บีพี่บีด
inifrån.
มีสวิตช์
Ja, då går till eller?
ไหม
Fan, får de upp det då på övervåningen också?
เออนั่น แหละพี่พี่บีดน่ะมี
Eller där skulle de kunna fönster.
Nej, de får ta det
มีสวิตช์ไหม
เออมีสวิตช์ไหม
ฟังป้าเนี่ยมันกำลังยืนตรวจ แอลกอฮอล์กันอยู่ก้อนนี่ขึ้นน่ะ
Kyla in.
De,
เอา
titta som han har där med
เนี่ย
หัวจะมา แข้ง
brädor in mot fönstret.
เขาต้องตรวจ
Okej.
อืม
Inte byta
ฮะลูก
Okej.
ถามโอ้ย
nere
มันก็
ลูกบักฮามึง
någon
ลูกบักต้น
speciell plåt.
อืม
อืม เดี๋ยวเกสิเลอซาพรมแพรมเกเองดอก
På P.
มันว่ายืมพี่บีดก็ได้ว่าเป็นหยัง
มันเป็นบ้าตนบ้าตัว
Ja.
ไม่เฮ็ดปาก
มันมีเงิน คันมันบ่มีมันบ่ไปจั่งซั้นดอกพี่มัดอย่าไปเชื่อ
Ja, det gör det.
โอ้อยู่
มัน
เอาเขาว่าเอาใจมันได้ตีเนาะมันก็ทางท่านมันนั่งหน้าบูดไปแล้วแม่นบ่หนอ
อือ
Oj.
มึงถามลูกเนี่ยเป็นหยังเห็นว่าว่าว่าใส่ลูกจังซี่ก็
Ja, visst. Ja.
เวลาลูกซี่ก็ลูกเสียใจไหม
พี่มัดถ้ามัน
Det är nog
ครับเขา
ถ้ามัน
annan.
ก็นี่อยู่เด้เนาะหนูแม่นบ่ล่ะ
ถ้ามันบ่มีเงินอีหลีน่ะ
Skulle se in under teglet så man tittar på
ห้าสิบมันก็ เอา
แม่น
omålat
ยี่สิบมันก็เอา
ฮู้อยู่
Ja.
i mycket sådana saker.
ฮู้อยู่พี่คิมน่ะ
แต่มันสิมาขัดเอาหลายหลายมันบ่
Jo.
มันบ่ได้ดอก
ว่าเป็นหยังดอกมีก็พี่บีดอยู่ว่าซั่น
เพราะว่าตั๋วก็ซื้อให้ขนมขนมเมื่อวานนี่ก็พาไปซื้อเด้เพราะว่าขนม
Ja.
อยู่พุ่นมันแพง
Jag vet inte, de här J J-tak, jag känner han som
น้ำมันแพง
ผักมากินนะแม่นต้องซื้อไป
tar den här.
ซื้อไปซื้อแล้วเมื่อวานเนี่ย
Ja, J J Tak, ja. Det är ju han det.
เขาต้องมีอืมบ่ ป่ะ
Ja, och så jobbar ju han hemma.
เขาต้องมีตั๋ว
กินบ่หมดมันสิว่าตัว
มี
Han har väl en
เก็บมาหลาย
อายุเกินสิบสองสิบ
dvärgplan hemma. Eller hade
สามนี่ถึง
Mats har
ใส่ตู้เย็นไว้ก็
จะไปได้
<laughs> เก๋กินบ่หมดมัน
Men de har ju vuxit som fan
สิว่าตัวเก็บมาหลาย
de senaste åren.
บ่หลายดอกแค่หมด
ช่วงป่ะป้า
เดี๋ยวพลอกอัน
Ska de plocka allt?
ยอ
Det ser jag.
Kommer det mer? Eller måste man plantera nytt?
Titta lite lugnt.
Precis.
Okej.
Kommer det mer?
Ja.
Är du säker?
Men du, nu ska jag åka.
มันมา
Ja.
มันจะเกิดกินเรื่อย
พอว่าเราไม่ได้ถอนไงเราตัดแล้วมันจะแตก หน่อมาอีก
Nej, du får gå till mamma. Jag ska åka.
เด็ด
เดี๋ยวซอยป้ากินก็ได้
อ้าว
Du?
บ่มันสิแช่ตู้เย็นไว้กิน อยู่ผักมัน
Har en stund? Jag har ju sport där en stund.
กินไปเลยกินหมดก็กินหมดกินไม่หมดก็ใส่ ตู้เย็น
Är du säker på det, Kwan? Det kommer mer eller ska man plantera nytt?
ยอยอเดี๋ยวก็มาเนี่ยฮะ
Ska du åka nu?
Ja.
Ska du åka nu?
ไม่มันถามถ้าเกิดไม่เนี้ยมันจะไปปลูกอีก
ก็มาเนี่ย Kan du åka till till skolan?
ถ้ามันไม่ ขึ้นมามันจะไปไปเพาะอีก
De ska de ska åka nu, men han sa han har ingen pengar. Jag ger han hundra, han vill inte ha, han inte ta den. Han vill över hundra kronor.
Ja, hundra är väl hundra. Noll är noll.
Hundra.
อนนท์อ นนท์
Ja, men han får någon.
อืม
Kommer han med nittionio?
<laughs> ยอ
Jag har väl någon krona jag kan ge.
เก้าสิบเก้าบาทซะโคตรเกิน
Jag har ge han, men han vill inte ha.
Vad ska han göra då?
นั่งลง
Har han pengar själv eller?
นั่งลงอย่าตกเลย
พี่เห็นถ่ายเก๋ แล้วคิดถึงตอนที่พี่ส่งเงินขอความคิดแม่
Han har ju så mycket pengar hela tiden. Jag är ju imponerad heller.
คือได้
Hur mycket ska han ha då?
Jag har, jag kan
Eller mer än det?
มันแสดงละครฮอดกับลูกคุณเด้เนี่ยมันว่ามันบ่มีเงินมันยืมไป
บ่เสียยาแหน่บ่ละเยเด่น
Nej, han.
มันมีเงินอยู่ในกระเป๋า
แม่ก็ได้
นี่เงินนะ
อยู่
บ่เพิ่งลืมบ้านค่าตัดผมลูก
Vilken tid åker de då?
โน่ โอกาโน
Vi ska hinna dit om de åker nu.
Om han åker spelar ingen roll. Om han har, de har โอเล่เร่งดอก
อืม
Inte skälla.
Vad betyder skälla?
นี่ล่ะยายนี่เว้าคำนี้ล่ะบ่ฮู้เรื่อง
อืม
แน่สมอนเรียก
Inte som vanligt. Ring då!
สมพรเลขไทยเฉย
Ja, som vanligt har jag tjej. Det verkar vara en vanlig grej där.
บ้าค่ะ
ที่บอกแล้วเมียก็เป็น
สมพรเลขไทยเฉยไง
Jättesnäll när det är så här. Sen när alla åker hem då.
เอาเอามาให้เนี่ยเออเอากล้องมาให้
Men jag har inte hans telefon ligger på den här.
พี่มัดโทรให้หน่อยยังรถออกยังลูก
แซ่บเกลี้ยงตับ
Kan inte jag få låna hästen?
นะ
อยู่ตรงไหน
พอม่านทั้งนั้นแม่ม่านทั้งนี้ชุดแดงนี่
ร้านไหน
Speciella, speciella häst.
อันนั้นของ
Mm. Inte Alicia heller.
อันนั้นข้าวหอม
Har du tvättat någon gång då? Eller försvinner lukten igen då?
กับ พ่อเขา แม่แม่มันน้องเก๋คนงาม
อ๋อ